สนับสนุนโดยบีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล 2%เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
โควิดทำพิษทำเอาลูกทุ่งเสียงเหน่ออาร์ต อัศนัยต้องปิดร้านอาหารที่เคยเปิดที่หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน ล่าสุดหนุ่มอาร์ตกลับมาเปิดใหม่อีกครั้ง จะเป็นร้านอะไรอยู่ที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมอาร์ต อัศนัยนะครับศิลปินลูกทุ่งนะครับจากลูกทุ่งไอดอลนะครับวันนี้นะครับอาร์ตถือว่าได้ฤกษ์พิเศษได้ฤกษ์ดีนะครับมาเปิดร้านอาหารอยู่ที่ตลาดบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับตอนแรกก็อยู่ที่กำแพงแสนแต่ทีนี้ย้ายพิกัดมาอยู่ที่นนทบุรีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ภาคภูมิใจมากๆนะครับร้านของอาร์ตจะเป็นร้านอาหารอีสานนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าที่ร้านอาร์ตบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็มีเมนูไหนที่ขึ้นชื่อลูกค้ามาแล้วต้องสั่งกันตลอดเวลาเลยนะครับไปดูกันเลยครับ อันนี้นะครับคือเมนูอาหารที่แบบขึ้นชื่อมากๆเลยใครมาแล้วก็ต้องสั่งนะครับก็คือแจ่วฮ้อนสะออนแซ่บนะครับชุดนี้นะครับเป็นชุดเด็ดมากเลยที่ใครไปใครมาจะต้องจัดเพราะว่านอกจากหมูที่เป็นสูตรพิเศษนะครับแล้วก็ยังมีน้ำซุปที่เป็นสูตรพิเศษของทางร้านด้วยนะครับคนก็ชอบมากนะครับในช่วงบรรยากาศหน้าหนาวแบบนี้พลาดไม่ได้นะครับตามด้วยนี่เลยเมนูที่ขายดีมากๆนะครับ ส้มตำของเรานะครับ ตำมั่วของเราอร่อยมากทุกคนครับตำมั่วของเรานี่น้ำปลาร้านี้ได้สูตรมาจากทางภาคอีสานเลยนะครับและรีมิกกับอีสานยุคใหม่นะครับแล้วก็นี่เลยครับแม่ครัวของเรายิงตรงมาจากพัทลุงเลยนะครับ จะเป็นลาบสูตรเด็ดนะครับโอ้โหลาบผีบอกของเรานี่ใครกินก็ต้องติดใจนะครับ และก็ที่สำคัญครับร้านของอาร์นี้อาหารไม่ได้แพงมากบรรยากาศดีและก็เป็นที่จัดเลี้ยงที่ดีสำหรับพี่ๆน้องๆศิลปินทุกๆคนรวมถึงทุกๆคนที่อยากจะมา meeting งานวันเกิดจัดสถานที่ใดๆก็ตามนะครับยังไงอาร์ตต้องขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่ใกล้ๆอยากจะมาอุดหนุนร้านของอาร์ตนะครับมาได้เลยนะครับทางร้านของเรามีเวทีมีเสียงเพลงเพราะๆนะครับจากเจ้าของร้านด้วยนะร้องเพลงให้ฟังได้นะถ้าอยากฟังนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะร่วมร้องเพลงกับเราก็ยินดีเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับคนลูกทุ่งทุกๆคนเลยนะครับมาอุดหนุนได้ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่ตลาดบัวทองนะครับอยู่ตรงข้ามไทยพัสดุนะครับของ ตลาดบัวทองเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากมาลิ้มรสอยากมาร่วมบรรยากาศดีๆนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ร้านสะออนแซ่บของอาร์ตยินดีต้อนรับนะครับ มาลองชิมกันนะ
ใครที่อยู่แถวแถวนนทบุรีหรือผ่านไปผ่านมาแถวตลาดบัวทอง ก็อย่าลืมแวะไปแซบกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย